ปิดก็เข้าไม่ได้นะ
นี่วุ้นมาแล้
บาย
ว ใครอยากกินวุ้นบ้าง
นะ ขอดูหน่อย แม่ มาจับหน่อย
คุณแม่เปิด
น้าวุ้นมาแล้ว
อู้ ไหน
ลองชิมซิอร่อยไหมคุณปาทำ
ทำไมมันไม่เหมือนที่ร้านเขาทำ
มันไม่ได้ใส่รูปแบบเขาไงอ่ะลองตักกินก่อนลูก
แต่มันเป็นสี่เหลี่ยม
คุณแม่หั่นเองอ่ะ เอาลองกินก่อนเร็วๆ
ว่าทำไมลูกไปเอาอะไรฮะ สุดยอดเลย
อร่อยแล้วไม่ทำหน้างั้นนะ อร่อยหรือไม่อร่อยเอาดีๆเลย ฮะ ไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยแล้วไม่ทำหน้างั้นนะ แกล้งเหรอ?